3, 2, 1. You in the backyard.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ GALE WICHYY นะคะ วันนี้นะคะเกลก็จะมาเซตผมทรงนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็คือเป็นผมทรงที่แบบเซตง่ายมาก แล้วก็แบบธรรมชาติมากนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยก็คือแบบแค่ 10 นาที 15 นาทีอะไรเงี้ยก็คือออกจากบ้านได้แล้วนะคะ ผมที่ได้เนี่ยก็คือจะดูมีความแบบดูมีวอลลุ่มนะคะ เป็นสาวผมหนาหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่แบบเป็นคนมีแก้มนะคะช่วงผมบริเวณตรงข้างๆตรงนี้มันก็คือจะสามารถแบบลงมาปิดแก้มให้หน้าเรามันดูมีความแบบดูเรียวมากขึ้นได้นะคะ ซึ่งทรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบเก็บหน้ามานะคะ ก็คือง่ายมากเลย มันก็จะดูแบบเนี่ยมีความแบบเปิดหน้านะคะ ดูแบบมีความเท่ขึ้นก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วว่าทำยังไงเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยค่ะเราก็จะมาเริ่มทำการเซตผมกันเลยนะคะทุกคน อย่างแรกที่เราจะต้องมีนะคะ ก็คือที่หนีบผม อันนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีก็คือไม่สามารถเซตได้นะคะใช้เป็นที่หนีบผมที่เป็นแบบปลายหนีบแบบนี้นะคะ อันที่เกลใช้นะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อเลอซาชานะคะทุกคน โลม้วนผมนะคะ อันนี้ก็คือสำคัญมากสำหรับใครที่แบบมีผมปลอยด้านหน้าแบบเกลนะ ก็จะเอาไว้ใช้ม้วนผมบริเวณด้านหน้าของเรานั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็น setting spray นะคะ อย่างสุดท้ายก็คือที่หนีบผม เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน จะแบ่งผมเป็น 3 ส่วนก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นส่วนของผมหน้ามาด้านหน้าเรานะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอันที่เราจะเก็บเอาไว้เซตหลังสุดนะคะ เพราะว่าผมหน้ามาเราเนี่ยก็คือจะต้องมีการเซตให้มันเข้ากับผมด้านล่างที่เราเซตเอาไว้ตอนแรกนะคะ เพื่อให้แบบมันดูมีความแบบละมุนนีมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นโลม้วนผมแบบนี้นะคะ ในการเก็บผมด้านหน้าเราขึ้นไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในการแบ่งผมด้านหน้าของเราเนี่ยออกมาจากผมที่ยาวนะคะ ก็คือง่ายมากเราก็จะใช้เป็นแบบหวีที่เป็นแปรงแบบนี้นะคะ ในการแบบหวีมันลงมาแบบนี้เลยทุกคน ส่วนที่ยาวเลยออกมาเนี่ยเราก็จะทัดหูไว้ก่อนนะ ตอนนี้ก็คือจะเหลือแต่ส่วนของหน้าม้าเราแล้วนะคะ การเอาโลม้วนผมแบบนี้นะคะ มาติดผมหน้าม้าไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ ระหว่างที่เราทำผมด้านล่างของเรานะ ส่วนที่2นะคะเกลก็จะแบ่งผมครึ่งหัวนะคะ ทุกคนให้มันมีเป็นแบบผมชั้นบนแล้วก็ผมชั้นล่างนะ แล้วก็จะใช้เป็นกิ๊บหนีบก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคนก็คือง่ายมากในการแบ่งผม แล้วเราก็จะมาเริ่มที่ผมชั้นล่างเราก่อนนะคะเกลจะชอบใช้ความร้อนไม่ร้อนมากนะคะ ก็จะใช้แค่ประมาณแบบ 150-160 ไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผมมันก็จะเสียได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีพวกออยล์บำรุงผมที่ไว้กันความร้อนก่อนที่จะหนีบผมเนี่ยก็คือใส่ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะอยากได้ผมที่มันแบบอยู่ทนทนอะไรเงี้ยก็ขั้นตอนเนี้ยก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่งั้นผมเรามันจะคลายไวมาก ด้วยความที่ว่าทรงที่เราจะทำเนี่ยมันจะเป็นทรงงุ้มออกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำอ่ะปกติที่เราทำเป็นแบบงุ้มเข้าเราก็จะหักเข้ามาหาตัวเองอย่างนี้ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำทรงงุ้มออกเนี่ยก็คือเราก็ต้องหักข้อมือออกไป วิธีทำนะคะ เกลก็จะแบ่งผมออกมาช่อหนึ่งก่อนแบบนี้นะคะ เราจะถือที่หนีบผมนะคะ ให้ขนานกับพื้นแบบนี้นะคะหนีบแบบนี้นะคะ พอจะถึงปลายปุ๊บเราก็หักออกนี่นะคะ ผมเราก็คือมันจะมีความแบบหักออกแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำช่อที่เหลือเนี่ยให้เป็นแบบนี้นะคะหนีบผมเข้าไปแล้วก็หักออกแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะเอาช่อด้านบนออกมานะคะ ทุกคน ช่อด้านบนเนี่ยมันก็จะต่างจากช่อด้านล่างนะคะ โดยการที่วิธีการทำเนี่ยเราก็คือเราจะหนีบผมเนี่ยเป็น2 step ก็คือ step แรกเราจะหนีบช่วงโคนผมถึงกรอบหน้านะคะ ให้เป็นแบบงุ้มเข้า พอผ่านช่วงกรอบหน้าไปจนถึงปลายผมเนี่ยก็จะเป็นงุ้มออกนะคะ หนีบผมเข้าไปนะคะ แล้วก็งุ้มมือเข้านะคะ พอถึงช่วงกรอบหน้าปุ๊บก็งุ้มมือออก ผมมันก็จะมีความเป็นแบบเป็น curve แล้วนะคะทุกคน เราก็จะได้ผมด้านล่างเป็นประมาณนี้เลยนะ เนี่ยมันก็จะมีความแบบดูเป็นแบบ volume มากขึ้นนะคะ ดูแบบพองมากขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะมาเซตส่วนของผมด้านหน้ากัน แล้วก็หวีลงมานะคะ เพื่อให้ผมด้านข้างตรงนี้ให้เป็นทรงนะคะ แล้วเราก็เอาที่เหลือที่ไม่เกี่ยวข้องอะทัดหูไว้ก่อนทั้งสองข้างเลยนะทุกคน ทีนี้นะคะเราก็จะมาในส่วนที่ยากที่สุดแล้วก็คือเซตหน้าม้านะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเซตแล้วมันพลาดก็คือพังได้เลยนะคะ โดยที่วิธีทำนะคะ เกลก็จะแบ่งในส่วนของที่เป็นแบบหน้าม้าสั้นๆเราออกมาจากผมที่เป็นผมปัดก่อนนะ พอได้ผมหน้าม้าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่หนีบผมอันเดิมอันนี้นี่แหละในการหนีบหน้าม้านะคะ ซึ่งเวลาหนีบหน้าม้าเราก็คือจะปิดเครื่องไปก่อนเลยนะคะ ให้แบบมันมีความร้อนแค่พออุ่นๆนะคะ เพราะว่าผมหน้าม้าเนี่ยมันสั้นแล้วก็มันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ความร้อนมากนะคะ เราก็จะทำการหนีบ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันแบบพองมากก็งุ้มมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชอบพองมากเนี่ยก็ไม่ต้องงุ้มข้อมือมากนะคะ ส่วนตัวเกลก็คือจะงุ้มแค่ช่วงปลายนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวโรลนี้นะคะ ในการเก็บเขาขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เราก็จะใช้ตัวสเปรย์ฉีดผมอันนี้เนี่ยในการฉีดในส่วนของหน้าม้าเรานะคะ ซึ่งวิธีการฉีดเนี่ยก็คือจะฉีดแค่แบบช่วงที่ใกล้ๆโคนผมเนี่ยลงมาประมาณแค่แบบนิ้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบมันเซตแค่ช่วงโคนนะคะ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบผมที่เราเซตไว้อะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูไม่แข็งนะคะ ฉีดไกลๆนะคะ ให้มันแบบเป็นละอองนะ ถ้าเกิดว่าใครรีบๆเซตผมตอนเช้าอะไรเงี้ยก็ใช้ไดร์เป่าตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะทำให้แบบผมเนี่ยมันแห้งไวขึ้นนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเซตผมบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่เป็นผมปัดเรานะ หนีบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงแล้วก็บิดเข้านะคะ มันก็จะมีความเป็นแบบผมปัดพี่สาวเกาแบบนี้นะคะ ทุกคน ส่วนผมด้านล่างตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้มันมีความทนมากขึ้นก็ฉีดสเปรย์ได้นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จนะคะทุกคนผมที่ได้ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะ ซึ่งทรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบเก็บหน้าม้านะคะ ก็คือง่ายมากเลยก็แค่แบบแหวกมันออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเราก็จะได้ผมที่ไม่มีหน้าม้าแล้วนะ มันก็จะดูแบบเนี่ยมีความแบบเปิดหน้านะคะ ดูแบบมีความเท่ขึ้น มีความเปรี้ยวขึ้นนะคะ ก็คือเลือกเอาเลยว่าทุกคนอยากจะแบบมีหน้าม้าหรือว่าไม่มีหน้าม้านะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องเกลได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other.